สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ วันนี้กับผมจักรินรถมือสองครับ ก็มีเวลาแล้วนะครับผม หลังจากที่ไปฉายภาพยนตร์นะครับผมก็ เพิ่งมานะครับ อยู่บ้านนะครับ ก็ วันนี้ก็ไปส่งรถมาหนึ่งคันนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ <coughs> มาแนะนำคันนี้ก็แล้วกันนะครับ กับ รถราคาประหยัดนะครับผม ผมเสนอคันนี้นะครับเป็น Toyota Corolla Altis 2010 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับผม เป็นรถเจ้าของใช้งานเองนะครับคันนี้นะครับ ผมทดลองทางไกลมาแล้ว 465 กิโลนะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ ความร้อนปกตินะครับคันนี้ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ สีก็ถือว่า 75% นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องเกียร์ดี แล้วคันนี้นะครับ คือบอกคำเดียวเลยว่าบอดี้นะครับทางคันไม่มีชนเลยครับ ไม่มีอุบัติเหตุ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องชมเบื้องต้นนะครับผม นะครับเป็นเครื่องยนต์ดูโอเลยนะครับผมคันนี้มีฝาครอบเครื่องให้ด้วยนะครับผม เดิมเคยเป็นรถรับจ้างมานะครับ ก็จะมีโลโก้โตโยต้านะครับผมตัวนี้หนึ่งนะครับ ภาษีก็ประมาณพฤศจิกานะครับผม68นะครับผมถึงจะขาดนะครับ บางได้บางคันนี้นะครับผมกระจกไฟฟ้าทุกส่วนของตัวรถทำงานหมดเลยนะครับผม <coughs> หน้าเดิมหลังเดิมนะครับคันนี้นะครับแสงอาทิตย์ก็อาจจะส่องนิดนึง นะครับ6848นะครับผมคันนี้ กุญแจรีโมทตาไฟหน้ายังสวยนะครับผม กระจกทุกบานนะครับทำงานปกตินะครับผม มีบริการส่งเช่นเดิมนะครับผม ลูกค้าสามารถแอดไลน์มาคุยได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับ 69,000 ขายตามสภาพเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็น รถพร้อมขับทางไกลครับผมมี ตัวนี้มีผ้าปูคอนโซลให้ด้วยนะครับผมก็มีกุญแจรีโมท ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทดสอบ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผม ทีเดียวติดนะครับผมเดี๋ยวจะทดลองกระจกไฟฟ้า นะครับตัวนี้ทำงานหรือเปล่านะครับผม ใช้งานปกตินะครับผม กระจกนะครับผมขึ้นไหม โอเคนะครับกระจกฝั่งคนขับนะครับผมแล้วก็ฝั่งผู้โดยสาร ครับโอเคนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม <coughs> เบาะนี้ครับเขาเป็นเบาะ เป็นเบาะหนังนะครับผมหุ้มทับกำมะหยี่นะครับ อีกชั้นหนึ่งจะเป็นกำมะหยี่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม 69,000นะครับส่งให้เลยนะครับผมไม่เกิน400โลส่งฟรี นะครับไม่เกิน400โลส่งให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องมัดจำแม้แต่บาทเดียวนะครับ ต้องยืนยันตัวตนชัดเจนนะครับสามารถวิดีโอคอลดูรถก่อนยืนยันที่อยู่ชัดเจน พร้อมบัตรประชาชนนะฮะเราส่งให้ฟรีเลยนะครับผม นะครับถ้าไม่สามารถยืนยันได้เราจะไม่ไปส่งให้นะครับอย่าบอกไว้ก่อนนะครับ ต้องสามารถยืนยันวิดีโอคอลได้นะครับผม ถึงจะไปนะครับผมโทรมาทางโทรศัพท์ ผมไม่สามารถที่จะเอาไปส่งได้ จะไปส่งได้ต่อเมื่อท่านสามารถวิดีโอคอลหาผมได้นะครับผมยืนยันตัวตนชัดเจนผมไปส่งให้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมัดจำนะครับ คันนี้หน้าเดิมหลังเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ คันนี้เครื่องเงียบเครื่องเงียบนะครับ นะครับผม ไม่มีชนนะครับผมตัวนี้ เดิมนะครับผมเดิมฝากระโปรง เดิมนะครับผมตรงนี้เดิมนะครับ แม่แรงมีนะครับผมนี่สวยนะครับผมสวย รถซื้อมาป้ายแดงนะครับคันนี้ ยางอะไรมีนะครับผม ตัวถอดล้อมีนะครับ รถเคยติดแก๊สมาแต่ถอดนานแล้วนะครับผม นะครับผมปิดเบาๆนะครับ 69,000รวมส่งให้ไม่เกิน400โลนะครับผมจะมีตำหนิประมาณนี้นะครับผม มีประมาณนี้ รถพร้อมส่งนะครับคันนี้นะครับผมพร้อมส่งเลยนี่นะครับ สนใจก็โทรมานะครับผมยืนยันคันนี้นะครับไม่มีชนนะครับผมกระจกเดิมนะครับผมกระจกเดิม นะครับคันนี้เป็นรถเจ้าของเขาทำไว้ใช้นะครับผมเขาไม่ได้ทำขายนะครับคันนี้ นะครับ เช็คแต่ดังไหมครับผม โอ้แต่ดังนะครับ ในส่วนของโครงหน้านะครับผมขออนุญาตนะครับ ขอลดกระจกลงนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อกลัวมันล็อกนะครับผม คันนี้รับประกันนะครับไม่มีชนนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคลิปนิดนึงนะครับนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ คานหน้าเดิมนะครับผมคานหน้าเดิมนะครับผม คานหน้าเดิมนะครับพวกนี้เดิมหมดเลย นะครับ นะครับ เครื่องนิ่มนะครับ นะครับ ฝากระโปรงนะครับผมก็จะเดิมนะครับประมาณนี้นะครับ คานหน้าตัว R อะไร 3L อยู่ครบหมดนะครับนี่นะครับ นะครับ สนใจก็โทรมานะครับผมนะฮะ ในกรณีที่เอาไปส่งแล้วไม่ชอบนะครับผม ท่านสามารถนะครับไม่ซื้อก็ได้นะครับผมแต่ท่านต้องเสียค่าเวลาให้ผม 5,000 บาทนะครับ ไม่มีข้อยกเว้นในทุกกรณีนะครับผม นะครับ ฟัง รายละเอียดให้ชัดเจนก่อนนะครับ ในกรณีที่เราเอาไปส่งแล้วท่านจะไม่สามารถ หรือท่านสามารถยกเลิกไม่ที่จะไม่ซื้อก็ได้นะครับผม นะครับ แต่ท่านต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันค่าเสียเวลาให้ผม 5,000 บาทนะครับผมนะฮะแต่เฉพาะใน 400 กิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าเลยไปนั้นผมจะขอมัดจำนะครับผมเลย 400 กิโลไปผมขอมัดจำนะครับ บอกไปก่อนนะครับ ผมขอมัดจำ500 โลขึ้นนะครับ ตามกติกานะครับผมขอตามกติกานะครับ FC ต้องเข้าใจด้วยนะครับผมเพราะว่าค่าเดินทางมีไกลนะครับ สามารถวิดีโอคอลดูก่อนได้นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมสวัสดีครับ ย้ำนะครับลืมบอกเบอร์โทรนะครับผม 0933736126 ครับ 0933736126 ครับผม ขอบคุณครับ